ไหนดูสิลูกโหยสวยมาก ตรงเล็บมากที่หนูเลือกมา แต่แม่ว่าสวยกว่าในเล็บอีกนะ คุณหมอเก่งจริงๆ เดี๋ยวแม่ต้องมาหาคุณหมอบ้างแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้มาฉีดปากนะคะ ก็คือมาปรึกษากับพี่หมอแตมค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือกังวลมาตลอดแหละว่าเป็นคนที่ปากบาง เวลายิ้มเนี่ยเหมือนริมฝีปากหายไปเลย แล้วก็มีเส้นที่ปากเยอะมากเลยค่ะ ก็คือไม่มั่นใจเลย แล้วก็มีคนทักเยอะมากว่าให้ไปฉีด แต่ว่าทีเนี้ยก็คือกังวลใช่ไหม แต่ว่ามาเจอพี่หมอแตมแล้วแบบอุ๊ยดูแบบเขาฉีดสวยมาก ก็เลยแบบสนใจ ซึ่งวันนี้นะคะตี้ก็ฉีดตัวนี้เลยค่ะ Juvederm Volite นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ที่คุณหมอบอกเลยว่าอยู่ได้นานที่สำคัญเนี่ยเหมาะกับสายแบบเกาหลีสายหวานที่จะขึ้นขอบปากแบบละมุนละมุนนะคะ ก็คือเหมาะมากๆเลยตอนนี้ตื่นเต้นมากๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะฉีดออกมาแล้วสวยแบบไหนนะคะ ตามไปกันเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้หมอแตมนะคะ เดี๋ยวมาถามน้องกันดีกว่า ว่าวันนี้จะมาปรับหน้าเป๊ะส่วนไหนกันบ้าง โอเค
รู้สึกกังวลมากๆเลย เพราะว่าเป็นคนที่ปากบางมากเลยค่ะ
อืม
เวลายิ้มเนี่ยเหมือนกับเนื้อปากหายไปเลย แล้วก็ไม่มั่นใจเวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แบบเพื่อนชอบทักว่าแบบ เอ้ยทำไมแบบ ยิ้มแล้วแบบเหมือนเห็นแต่ฟันไม่เห็นปากเลย
อ่า
แล้วก็ช่วงนี้เขาฮิตการทำปากให้ดูเป็นทรงแบบว่าเหมือนแมวด้วย
อ่า
ก็เลยแบบว่ารู้สึกอยากจะให้ดูหวานละมุนขึ้นด้วยค่ะตอนนี้นะคะเดนตี้ก็อยู่ในห้องแล้วค่ะ เตรียมที่จะแปะยาชาตื่นเต้นมากเลย ซึ่งที่เนี่ยนะเขาก็มีสโลแกนว่าปรับหน้าเป๊ะกับหมอแตมที่ StampFleur Clinic นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลย
เล็บที่น้องเอามาให้นะคะ ก็จะเป็นแบบ feel ปากแมวนั่นแหละ ก็คือมีขอบชัดแล้วก็มีกระจับนิดนึงอะเนาะ คือปากบนค่อนข้างบางนิดนึงอะนะคะ ก็อาจจะต้องใช้ปริมาณฟิลเลอร์ประมาณนึงก็คือใช้เยอะนิดนึง ตรงปากนะคะเป็นจุดที่หลายๆคนน่ะเอ่อเข้ามาปรึกษาหมอเยอะมาก คือให้สังเกตนะส่วนใหญ่แล้วบางทีเรายังอายุน้อยๆยังเด็กๆอะแต่ถ้าสมมติว่าเราปากบางปุ๊บ หรือว่าปากมีริ้วรอยหรือดูเหี่ยวย่นปุ๊บนะคะ เราจะดูเหมือนคนที่อายุมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดเล็กๆเนี่ยแหละที่เวลาฉีดเข้าไปเนี่ยเป็นการเพิ่ม volume เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ดูเปลี่ยนดูเด็กลง พูดถึงจำนวน ซีซี นะคะ จริงๆสามารถฉีดได้ maximum นะหมอว่าประมาณครั้งละสองซีซีนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเริ่มต้นบางคนกลัวอาจจะหนึ่งซีซีก่อนก็ได้ อันนี้ก็คือเป็นรูป before after นะคะ ก็เคสนี้นะคะเป็นเคสที่ปากบนไม่เท่ากันอย่างที่หมอบอกนะคะ ปากฝั่งขวาริมฝีปากฝั่งขวานะคะ ฝั่งนี้นะคือเขายกอยู่แล้วส่วนฝั่งซ้ายมันแฟลตลงมานะคะ แล้วก็ปากล่างเนื้อไม่เท่ากันนะคะ ฝั่งฝั่งซ้ายจะเนื้อเยอะกว่า เวลาฉีดนะคะก็คือจะต้องพยายามฉีดให้ปากด้านซ้ายบนนะคะ มันเปิดขึ้นมาให้มันเท่ากันมากขึ้นนะคะ แล้วก็วันนี้เราใช้ฟิลเลอร์ไปทั้งหมดสองซีซีในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ปรับลุคนะคะ ให้ดูเป๊ะมากขึ้นค่ะ ดีใจที่น้องชอบนะ โอเค
แม่ชอบด้วย
<laughs> ขอบคุณค่ะแม่
<laughs>